โอ้
ลาค่ะพี่
เออ อะไรนะ
ขอให้ไปดีไปดีนะ
เออ
วันนี้ลาหรือไล่คะ
ล่าหรือไล่
ลาหรือไล่คะ
ไล่จ้ะ
อาจารย์กี้ครับวันนี้มาร่วมงานวันนี้ครับเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เขา
อันนี้เหมือนแก๊งแบบอันตะ
อันตะอะไร
อันตรายที่อยู่ในปากซอยอ่ะเออ
อันนี้ฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้ว
อ่ะเธอเอาวันนี้มาร่วมงานก่อนเอามาไปวันนี้มาร่วมงานอะไรยังไงฮะ
ฝั่งนี้ดูเบาหน่อย วันนี้มาร่วมงานค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันค่ะ ระหว่างสถานทูตอิตาลีค่ะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ของอิตาลีค่ะ แล้วก็ร่วมกับ Shopee ด้วย
เออ
ก็คือเป็นการเอาของเด็ดของดังจากอิตาลีที่เป็นของนำเข้าอิตาลีแท้ๆนะคะ เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของ Shopee
อ่า
ก็คือสามารถที่จะซื้อกันได้เลย
ครับ
แต่วันนี้งานที่เรามีก็คือว่าเราจะมีสินค้าบางส่วนที่เอามาให้เห็นกับตาว่าของแต่ละอย่างมันเป็นยังไง
เออ
ถ้าเกิดว่าเรามาเห็นแล้วอยากได้ก็สามารถสแกนได้เลย แล้วก็มีส่วนลดมากมายค่ะ
ครับเรามีเลงอะไรไหมฮะวันนี้
วันนี้ก็จะมากับคุณอเล็กซ์เดชก็จะมีความเล็งพวกน้ำมันมะกอกต่างๆค่ะ
มัน
ใช่เป็น feel เขาพยายามอยากจะให้เราทำกับข้าวให้เป็น
อ๋อ
อยากให้เรามีจิตวิญญาณความเป็นแม่ศรีเรือนใช่
ก็เป็นแม่สีเรือนเงี้ยเหรอ อืม
ซึ่งปกติเรามีอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
เออ
อาฝากงานหน่อยครับ
เออฝากงานนี้หน่อยลูก
ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ของเด็ดของดังของอิตาลีนะคะ มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ก็สามารถมารับชมกันได้มาดูของกันได้นะคะจนถึงวันที่1ตุลาคม หรือไม่ก็เอาง่ายๆก็คือเข้าแอป Shopee ได้เลยค่ะ
เลิกเหงาเลิกโสดหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
อ้าว
แต่ล่าสุดเขาจับคู่กันแล้ว
เออ
ปอ
โอ
อ๋อใช
feel
่
้
แฟนมาก
อ่ะยังไงสิ
feel แฟนเนาะ
คือแฟน
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ก็
ทำไมอ่ะทำไมใส่หัว
เอาจริงๆนะ เนี่ยก็รู้สึกว่า เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน
เบื่อเรื่อง
อะไร
กับการต้องออกมาพูดว่าไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฉันอยากมีจริตที่มีไมค์ล้อมแบบนี้แล้วพูดว่าคุยคุยกันอยู่
แล้ว แต่
แต่มันไม่เกิดขึ้นสักที
แล้วทำไมกับปอถึงไม่ใช่อ่ะ
เออ
คือปอเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วก็จริง ๆอ่ะอันนั้นน่ะคือวันเกิดนาง เราก็คิดไปแล้วแหละว่าน่าจะไม่ได้เจอนางอะไรเงี้ย แต่ว่า พี่ในแคปชั่นมันมีแคปคือเราเข้าใจในสถานการณ์ เราก็เข้าใจว่าเออคนอื่นจะเข้าใจกับเราซึ่งเปล่าคนอ่านเราก็รู้สึกว่าแคปชั่นหวานมากซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลย
หวาน
คือเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา แล้วเราโทรไป happy birthday เขาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา เอาว่างนี่แกยังไม่ถ่ายนี่แกมากินข้าวกับฉัน เราก็แบบ ซื้อเค้กซื้ออะไรเตรียมไว้ ความเศร้าของนางก็คือ นางแบบนางเหมือนนางอดทนไม่คือนางคงไม่คิดว่าจะมีใครแบบว่า มาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนางนางก็เลย ซื้อเค้กแล้วเป่าเทียนคนเดียว
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างพอเห็นเขาเป่าเทียน
แล้ว
เขาโพสต์ลง IG
เออเออเออ
แล้วเป็นเสียงแบบ Happy birthday to me Happy birthday นี่แบบทำไมเศร้าขนาด เนี้ยนี่ก็เลยเขียนแคปชั่นไปบอกว่าคือไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่าเทียนคนเดียวไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้วแค่รอหน่อย
อ๋อก็เลยเลิกคุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ วันเกิดเขาเพิ่งเมื่อวานเองค่ะ
และเหตุการณ์นี้จะทำให้เขาตกหลุมรักเราไหมคะ
อุ้ย
ก็ไม่นะ
อ่ะ
หรอ
ก็ไม่เห็นเนาะ
อันนี้เราเช็คแล้วเหรอ เราเช็คแล้วเหรอ
ก็ไม่มีวี่แววอ่ะ
มันมีโอกาสไหม
นี่
มันมีโอกาสแบบผีผลักแบบ ปะกัน
มันมีโอกาสผีผลักไหมถ้ามองในมุมแจ็คกี้นะ ไม่มีกลิ่น
ทำไมเราดูปิดกั้นขนาด
มันไม่มีกลิ่น
โอ้
นั้นเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
เออ
เราปิดกั้นหรือเขาปิดกั้น
ฉันไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง
เออ
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
หรือว่ารอเขาเริ่ม
เออ
มันไม่มีกลิ่น
ก่อนหรือว่ายังไงคะรอเขาเริ่มเปิดทางเปิดโอกาสก่อน
มันก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
เออ
อ๋อ
ดูพูดขนาดนี้
หมายความว่ายังไง
มันก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
ไม่รู้ว่ามันไม่เห็นอ่ะ
มันไม่เห็นเลย
มันไม่เห็น
แต่ไม่รู้สึกหรอว่าเคมีเราสองคนมันได้
เออ
รู้
เออ
โอ้
เรารู้สึก
เรารู้สึก
เออ
และเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว
แต่
แต่
ไม่ถามยัดยังไง
ยัดยังไง
ยัดยังไงยัดยังไง
ยัดยังไง
เวลาที่เราเต้นด้วยกันลง TikTok แล้วเราเห็นว่าเนี่ยเราคือกิ่งทองและใบโยก
เออ ใบโย
ด้วยความเอว
เราคือผีเน่ากับโลงผุ
เออ
ดังนั้นเราก็พยายามบอกเขาว่าเนี่ยดูดิ
แล้วเหมาะกันนะ
มันเหมาะกันมากเลยอะ
เออ
อ่ะไม่งั้นแจ็คกี้รู้สึกไงกับการที่เขาเต้นเราเอวเขาบอกว่าเอวใส่
อะไรเงี้ย นาง
5G เรามองตรงนั้นยังไงบ้าง
เออ
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมานาน
เออ
เราก็จะรู้ว่าในทุกการเด้งของเขามันจะส่งผลต่ออาการปวดหลัง
โอ้
ใช่เราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนทุกครั้งที่แบบว่าไปไหนมาไหนนึกแบบโอ๊ยแบบเจ็บหลังไปหมดคือนางคงเด้งมาหลายปีเกินน่ะนึกออกไหมนางก็บอกนางจะปวดหลังแต่ว่าทุกครั้งที่บอกว่าปวดหลังฉันเห็นขึ้นเวทีก็
ก็เด้งต่อ
นึกว่า 5G
เออ
เราเคิร์ฟมากับ 5G เขาอะ
แต่มัน
ไม่ได้คบกับ 5G
เออ
เพราะเราก็ 10G เหมือนกัน
โอ้ ก็คือเขาแรงมาเราก็แรงตอบนี่เหรอ่
ใช ดูเวลาเต้นคู่จนมีใครเคยยอม
10G เป็นยังไง
เออ
ใครที่ไหน
ขอดูแม่น้องมอง 10G หน่อย ตัวอย่างค่ะ
หรอ
ได้ไหม
อย่า
ไม่ได้
ชุด
เลย
รักเชีย
ไม่ได้ ชุดมันรัด
ฉันมันรัก
จริงๆแจ็คกี้งงไหมพอข่าวพอเราออกงานทุกอีเวนต์งานข่าวมันก็จะเปลี่ยนแบบว่าอย่างครั้งที่แล้วก็เป็นโอตา
ค่ะ
โคตะเออ
ก็ หนุ่มๆเปลี่ยนไปเรื่อยทุกอีเวนต์
เคมีสาธารณะ
ก็เลยบอกไปรอบที่แล้วว่าคือทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเป็นข่าวกับเราอะถ้ามันมีคนที่เป็นคนจริงๆบ้างที่แบบ
ที่ผ่านมาไม่ใช่
คุยกับเราอะ
ที่แบบมันแค่ชื่อ
แบบเป็นตัวจริงบ้างเงี้ยก็จะรู้สึกดีแต่ว่า
อ๋อ อ่า
มันก็ไม่เคยแบบมันก็ไม่เคยมีตัวจริงอยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเศร้าอ่ะ
ยืนยันตรงนี้เลย เอาดราม่าเฉย
เออ
อ่ะแล้วมันมีคนอื่นๆไหมนอกจากแบบว่าคนที่เราไอเนี่ยเป็นข่าวเรามีคนแบบ
ที่ไม่ได้เป็นข่าว
ที่ไม่ได้เป็น
ที่ไม่ได้เป็น
อะมีไหม
ข่าวอ่ะเออ
ข่าวอ่ะที่มาจีบมีไหม
มี
มีสวย
เอาไม่เห็นเล่าเลยอ่ะ
เออ
เล่าหน่อย
มันก็มี
เยอะไหมมีเยอะไหม
ยังไงซิ
แปลกๆคือมันก็มีเข้ามาบ้างค่ะใช่แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้เข้ามาแล้วคุยแล้วก็เป็นคนคุยแล้วก็ได้ออกมาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ทันขนาดนั้นมันจะแค่เป็น feel แบบ รู้จักกันพูดคุยกันอ่ะไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกอย่างมันจะเร็วมากใช
เกิด อืม
มีส่งแปลกๆมาไหมส่งอะไร
่
แปลก
แปลกๆส่งรูปแบบ
ทรงแปลกๆเหรอ อ๋อส่งรูปแปลกๆเหรออ๋อ
ส่งรูป
ก็มีค่ะแต่
หรือว่าสเปคเราเยอะเกินไปกว่านี้
ตัดกูซะแล้ว
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่าหรือเราเยอะไปนะหรือว่าเราตั้งสเปคสูงไปหรือเปล่าแต่เราก็รู้สึกว่า
ฉันก็มี
เราก็ลดทอนจนไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้อะไร
ๆจากเดิมสเปคเราอยู่ที่ตรงไหนนะ
ก็เกตวรินทร์นะคิดดูสิ
โอ้โห
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เหลือปออนบได้ยัง
ปออนุ
อุ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ
บูลลี่นะ
อุ้ยบูลลี่บูลลี่
ไม่ไม่ก็แบบว่าเขาหล่อเขาล่ำอยู่นะฉันยังชอบเลย
อ่ะตอน
สู้แทนนะอ๋อ
ฉันก็ชอบ
อ่ะแล้วตอนนี้
โอเค
สเปคเราเหลือแค่ไหนแล้วอ่ะ
ก็คือจริงๆถ้าจะไปจริงๆอ่ะขอแค่พื้นฐานความเป็นคนดี
เออ
คือไม่ต้องคือเข้าใจว่าไม่มีใครดีล้นฟ้าหรือว่าเต็ม 100% หรอกแต่ว่าพื้นฐานเป็นคนดีรู้ว่าอันไหนทำแล้วถูกอันไหนทำแล้วผิดแค่นี้แล้วก็ลองมาคุยกันก่อนว่ามันสามารถที่จะไปด้วยกันได้ไหม แล้วก็ภาวนาฟ้าฝนอยากจะแบบสัมภาษณ์แล้วมีการประกาศสักทีว่า คุยอยู่จ้า
เมื่อกี้พี่ช่วยคนแก่ข้ามถนน
อ๋อ อะไรวะ
คนดีไง
พี่สุดคนดี
โอ้โห
เสนอตัว
ไม่แต่ถ้าให้แจ็คกี้เลือกแบบไปโพสพระแม่ลักษมีแจ็คกี้จะเอารูปใครไป
ใช่ หรือว่าเคยแล้ว
ไอโทสเหรอจะไปไอโทสพระแม่ลักษมีเหรอ
เออ เออ เอารูปใคร
ก็เคยแล้ว
เอา
อ้าว
หนูหยิบลูกใครไปลูก
หยิบลูกใครไป
หนู
เธอเขาลุ้นมากนะเนี่ย
ไม่ได้หยิบรูปใครคือวันนั้นน่ะหนูไป ถ่าย YouTube
อ่ะ
แล้วเขาบอกว่าคือหนูถ่ายงานลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอกว่าเธอทำไม่ครบ ขอเอาโทรศัพท์ไปทำแบบ ต่อหน้าพระแม่ได้ไหมเขาต้องการเก็บฟุต
ครับ
ไอเราอ่ะก็เปิดแบบ IG
เออ
แล้วก็เปิด IG แล้วก็ทำเป็นแบบส่องให้พระแม่ดูคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่า
ไอโชว์อะไร
จะเป็นใคร
จะเป็นใคร
จะเป็นรูปใครแล้วเป็นรูปใครสรุป
ก็เป็นรูปของคนที่โพสต์รูปล่าสุด
อ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าได้คุยกันจะมาบอก
โอ้โห
อ๋อ
อีเวนต์หน้าเหรอ
คนไทยไหม
คนไทย
ในวงการไหม
ในวงการ
เออ
อ่ะไม่งั้นพอ
พระเอกนะพระเอกไหม
พระเอกไหม
ไม่บอกหรอก
ไม่งั้นพอเปิด
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวรอบหน้าพี่น้องอีก
พอวันนั้นมันเปิดไปแล้วก็คือมันมี feedback กลับมายังไงบ้างหรือว่าคืบหน้า
ตอนแรกเราก็แบบ
บอกพระแม่
อย่าง
เออ
ว่าไง
นี้ไง
บอกกับแม่ว่าไง
บอกพระแม่ว่าไง
บอกให้แม่ว่าให้แม่คะเอาประมาณนี้นะคะคือเราก็ไม่ได้พูดจริงเพราะว่าลูกค้าอยากได้ฟู้ดถูกไหม ลูกค้าอยากได้ฟู้ดเราก็
อ่ะเทปนั้น on air ยังอ่ะเทปนั้น on air ยัง
ให้ลูกค้าได้ฟู้ด on air แล้ว on air แล้วใช่
เปิดดิ
เราก็แฮ่เสร็จปุ๊บเราตอนเราเอามือถือมาดูแล้วก็อุ้ยตกใจ
เป็นลูกเขา
รูปคนที่เพิ่งโพสเราก็จะแต่แล้วแม่จะเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ โอ
แต่ว่า
้
ก็ไม่ติดนะ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขารู้ยังว่าเรา
ก็เงียบ ก็ยังไม่เห็นหนทางยังไม่เห็นการที่จะแบบ สามารถพูดคุยกัน
ไม่งั้นแจ็คกี้ช่วยบอกครับอ่ะสามคำก็ได้ที่รู้สึกว่าจำกัดความเป็นเขาเราจะได้รู้สึกแบบว่าตีวงแคบมาลง
เข้ม
เข้ม
เกสวรินเหรอ
ไม่ตอบหรอก
อีกคำหนึ่งอีกสองคำ
อ่ะอีกสองอันเข้ม
สามคำไม่รู้แล้วอะ
อีกสองอันอ่ะระบุตัวตนเขา
หล่อ
หล่อ
เข้ม
ใจดี
อายุเยอะไหมล่ำไหม
ก็นั่งอยู่
รัศมีแข
ก็ได้อยู่
เจอรัศมีแขแล้วนะ
แข ล่าสุดเป็นรัศมีแขแล้ว ก็คือสัมภาษณ์รอบหน้าก็คือ ไม่มีการปฏิสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นกับคุณรัศมีแข
เบรกเบรก
ผู้จัดการโชว์แล้วนะ
แสดงว่าเราทำสถิติไปแล้วว่าเวลาเราบอกว่าคุยกับใคร
บอก สื่อปุ๊บ
จะไม่ได้
หายไปเลย
ใช่
หรือว่าต้องเงียบๆแจ็คกี้อย่าแบบกระโตกกระตาก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ หนูก็เริ่มท้อแล้วอะ
หมอดูบอกว่าไงดวงความรักหมอดูบอกว่าไง
หมอดูก็ หลังๆเนี่ยไม่ได้ดูเลยอะดูเมื่อนานมากมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นานมากมาแล้วเขาบอกไหมว่าเราอาภัพไหมหรือว่าเราแบบพุ่งพลาดหรือว่ายังไง
เขาก็บอกแค่ว่าอาจจะแบบเป็นคนมีตำหนินะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นก็อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตำหนิไม่ตำหนิมันก็อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราชอบคนนี้แล้วเขามีไฝที่แก้มเราก็รู้สึกว่านี่คือตำหนิแล้ว
เพราะหลายคนมองว่าเพราะหลายคนไม่เชื่อว่าสวยขนาดนี้ทำไมยังโสดอาจจะมีเก็บไว้แต่ไม่เล่า
เอาจริงป้าอยากให้เป็นอย่างนั้นมากเลยอะ อยากมีคนเก็บไว้
คนนี้หรือเปล่าคะ
คนไหนคะ ใช่เทปนี้ใช่เทปนี้ค่ะพี่ดูสิตั้งแต่กี่เดือนไหนอ่ะพี่ดูสิเทปเนี้ย
รู้สึกไงครับว่าสวยมักนกตลกมักได้เพราะเราดูครบสูตรนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะทำการ อธิบายให้เข้าใจ
ค่ะ
สวยมักนกตลกมักได้มันไม่มีอยู่จริง นะคะ เพราะว่า คนที่สวยจะให้คนที่ตลกเป็นคนสะพานเป็นสะพาน ให้มันได้ผู้ชายค่ะ
อ๋อ
มันนางคนที่สวยจะยืนรอทำท่าสวยๆแล้วบอกสะกิดบอกอีตลกว่า เธอผู้ชายคนนี้ดีจังเลยอ่ะไปดิวให้หน่อยสิเราอีตลกเนี่ย อีตลกเนี่ยแหละที่จะต้องทำหน้าที่เธอเพื่อนเราชอบอ่ะ เนี่ยไปหาเพื่อนเราก็คือสุดท้ายคนได้คือ
อีสวย
สวย
แล้วเราทำยังไงอ่ะกลับบ้าน
เราก็กลับบ้านเราก็ให้ดูว่าเพื่อนเรากลับบ้านครบทุกคนไหมปลอดภัยหรือเปล่า
เคยลองสลับหน้าที่หรือเปล่า เราเป็นคนสวยบ้างอะไรเงี้ย
เอาจริงๆมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ไปกับเพื่อนและตั้งใจจะไปก็จะลงเอยที่ร้านไม่มีคน
ไปร้านไหนวะ private เป็น private แบบปิด private
ปิดเหรอ
มันอยู่ที่ดวงเชื่อนี่ นี่ไปร้านไหนนะโต๊ะฉันน่ะเป็นโต๊ะเดียวตลอดเลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
ไปไวหรือเปล่า ไปไวหรือเปล่า
แต่ฉันก็ อยู่ยันจบนะ
ก็ไม่มีคน
ก็มันก็ไม่มีคน ฉันก็อยู่กับนักร้องตลอด
โอเคเข้าใจได้แล้ว
เป็นกำลังใจให้นะ
หวังว่ารอบหน้าเนาะ
ปออนบได้แหละลงที่ปออนบ
มีคนคุยเนาะรอบหน้า
อะไรนะคะ
รอบหน้าสัมภาษณ์มีคนคุยเนาะ
อะไรนะ
รอบหน้า
เออรอบหน้าต้องมีคนคุยใช่ใช่จะต้องแบบมาสัมภาษณ์ว่ามีคนคุย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
บอกเอปอนะให้เปิดนะ
ตลกนะ
เราสัมภาษณ์เริ่มมากนะ love love เป็นที่มา
ใช่เปล่า
พี่แจ๊คกล้องหนูนะ
เดี๋ยวแล้วหมุนมานะจ๊ะ
แจ๊คกล้องหนูนะ1 2 3ขอบคุณ
แจ็คของเรานะ1 2 3โอเค
ทำไม
กล้องนี้นะครับ
ค่ะ
15อะไรหรอก11ยังผ่อนไม่หมดเลย
กี่ปีแล้วอ่ะ
สีแดงน่าแล้วอ่ะ
แจ็คกี้แถวแถวพี่แถวแถวพี่ก่อนลูกนี่เดี๋ยวรถติดลูกเยอะ
นี่สวย
นี่นี่นี่สวย
ชาแครินมัน เออสวย
ตรงนี้นะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3
แจ็คกี้นะจ้า
แจ็คกี้ตรงนี้จ้า
แต่ชาแครินมันเป็นคนสวยได้นะ
เธออย่าท้อนะ
นัดลมหน่อยครับกล้อง อ่ะแป๊บนึงใครยก
นี่
ไอ้ยกนึงเขาพอเต็มตัวหน่อยพอเต็มตัวหน่อยเออสวยทำไมไม่มีแฟนไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เธอไม่ต้องท้อมีพวกเราเป็นเพื่อน
แจ็คกี้จ๋า
อ่ะพี่แจ็คกะลีน
ไม่ใช่
พี่พูดเหรอ
อีกรูปนึงค่ะ
เขาอยู่
แสดงว่าเกิดทันด้วย
ไม่ได้
ทันด้วยเราอ่ะแสดงว่าเกิดทัน
ทำไมอ่ะ
เกิดทันแจ็คกะลีนนี่มึง
โอเค
พี่จ๋า
แจ็คกี้ก็มีหน่อย
ค่ะอะไรคะ
นะคะแจ็คกี้
ดูซ้ายมือ
แจ็คกี้นะคะ
พี่จ๋า
แจ็คกี้ก็มีหน่อย
ค่ะอะไรคะ
นะคะแจ็คกี้
ดูซ้ายมือ
พี่ของแบบลูก
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดือนไหนคืออะไรอ่ะ